ครับ
เพิ่นให้ตัวใดก็งวดก่อนจ้ะ
ที่ผ่านมาเพิ่นให้หกศูนย์ศูนย์หกเม็ดเดียวครับ
โอ
แล้วเพิ่นบอกว่าจั่งใดก็ที่เพิ่นให้มา
้
มันสิออกอีหลีเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
คือออกอีหลีคมเพิ่นว่าอีหลี
แต่ลุงโชคชัยบ่ทันได้มั่นใจเพราะว่ามันเที่ยแรกแม่นบ่ค่ะ
บ่ทันเสียปานใดครับ ว่ามันเป็นครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
วันนี้ออกเพิ่นอีหลีมานี่เพิ่น
ปรากฏว่าออกอีหลีงวดแรกเป็นบ่งวดที่ผ่านมาน่ะ
ครับวันแรกแหกมัน
ตัวได้ตัวตรงๆที่เพิ่นให้เฮา
หกศูนย์
หกศูนย์แม่นบ่มันออกตัวกลับแม่นบ่บัดนี้
ครับ มันเอาตัวกลับ
อืม
มันออกศูนย์หก
เอาตัวกลับครับผม
ออกศูนย์หกเนาะ
ค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะคะ
ครับสวัสดีทุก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 ๆช่องนะครับ
ค่ะ
โอ้ช่องหลายครับ อืม
กับ
ต้องย่านอยู่
FC เพิ่นล่อมาโดนแล้ว
สั่นเลย
ครับ
รับมีที่มาเม็ดเดียวได้มาแล้วไปค่ะ
ได้มามือเศร้าเนี่ยครับเพิ่นโทรมาใหายแล้วมือเศร้านี่
ก็คือเพิ่นนัด
รับรับโทรศัพท์แล้วก็เม่นมานี่ครับ พี่น้อง
อืม สดสดร้อนร้อนๆเลย
สดๆร้อนๆเลยครับ
กล่องมั่ว
ดังเป็นผู้แตกเลยเนาะงวดที่ผ่านมาจ้ะ
ครับ
เพิ่นให้ตัวใดก็งวดก่อนจ้ะ
ที่ผ่านมาเพิ่นให้หกศูนย์ศูนย์หกเม็ดเดียวครับ
โอ
แล้วเพิ่นบอกว่าจั่งใดก็ที่เพิ่นให้มา
้
มันสิออกอีหลีเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
คือออกอีหลีคมเพิ่นว่าอีหลี
แต่ลุงโชคชัยบ่ทันได้มั่นใจเพราะว่ามันเที่ยแรกแม่นบ่ค่ะ
บ่ทันเสียปานใดครับ ว่ามันเป็นครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
วันนี้ออกเพิ่นอีหลีมานี่เพิ่น
ปรากฏว่าออกอีหลีงวดแรกเป็นบ่งวดที่ผ่านมาน่ะ
ครับวันแรกแหกมัน
ตัวได้ตัวตรงๆที่เพิ่นให้เฮา
หกศูนย์
หกศูนย์แม่นบ่มันออกตัวกลับแม่นบ่บัดนี้
ครับ มันเอาตัวกลับ
อืม
มันออกศูนย์หก
เอาตัวกลับครับผม
ออกศูนย์หกเนาะ
ค่ะ
เป็นเลขล่างแม่นบ่คะที่เพิ่นบอกเพิ่นบอกบ่เพิ่นระบุบ่ว่าบนหรือล่างจั่ง
ส่วนมาก
เพิ่นบ่ได้ระบุครับว่าล่างข้างบน
ซี้
อืม
จ้ะแต่ว่าถ้าว่าเม็ดเดียวเราก็เล่นบนล่างไปกลับโลดเนาะ
ครับแมน
มันจังบ่ได้เสียดายเนาะ เพราะว่าบางคนก็เสียดาย
แมนครับ
ขนาดเพิ่นบอกแค่หกศูนย์มาเม็ดเดียวยังบ่ได้ แต่ว่าลุงโชคชัยก็บอกว่าให้กลับนำอยู่
แม่นครับ ได้บอกอยู่กราบน้ำเด้อก็ได้บอกอยู่ครับ
ค่ะ
ส่วนโตก็ถูกอยู่เนาะ
ครับพอได้ปนได้แก้วจ้ะครับ
ได้มาคักๆก็เลยลองอีหลีมันสิออกบ่ติ
ครับ แม่น
ออกอีหลีเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้
มันก็ได้ออกอีหลีสอง
ออกอีหลี
ก็บ่คิดบ่ฝันว่า จะเป็นจั่งซี้แบบว่าไปถ่ายแต่เพิ่นเนาะบัดนี้
มาเดี๋ยวมาไทย
เหงื่อแตก
เฮียไหล
เนี่ยออกเลยพี่น้องให้ได้บาน
อ๋อ
เอาเพิ่นว่าจังใดผู้เพิ่นให้ตัวเลขเข้ามานี่เพิ่นมั่นอกมั่นใจซ้ำใดงวดนี้
รับ อืม
เพิ่นว่าเพิ่นกับมั่นใจให้เก่าหั่นล่ะครับ
มั่นใจคือเก่า
ครับ
มันสิเป็นงวดที่สองเนาะ
เป็นคนที่สองแต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่นผมก็บ่รู้จักคือกันเพราะว่ามันมั่นใจคือเก่า
เม็ดเดียวคือเก่าบ่
ครับผม
โอ้
เม็ดเดียวคือเก่า
ย บ่มีตกโอ้ กล่องมั่วบ่
ก็มีจะมีตัวร่องกับสองหกนะครับ ที่
ตัวเลขอันนี้คือบ่เกี่ยวกับรับ
เลขเลขเลขมักของผมเองสองหกแล้วผมให้แต่ต้องงวดก่อนนะครับ
อืม
เอาสำหรับลุงโศกไส้รับโทษคุยกับเพิ่นว่าจังไหนจ้ามื้อเช้านี่
เพิ่นก็โทรมาบอกว่าเลขรับได้แล้วเด้อเพิ่นก็บอกมานะครับ
ค่ะ
คุยกับเราว่า แล้วก็ใหายมาแล้วล่ะ
ก็คือตัวเลขนี่เพิ่นก็บ่ขออิหยังขอแต่ว่าให้ FC เพิ่นถูกเพิ่นมีโชคมีหมานแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะว่าถ้าถูกแล้วร่วมสร้างหมองหันหมองนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่า
เพิ่นบ่ได้ว่าครับ
เพิ่นให้ด้วยใจเลย
เพิ่นให้ด้วยใจ คนรู้จักกันนะครับ
อืมเพิ่นอยากให้ได้แม่นบ่
แม่นเพิ่นบ่ว่าอั่น
ก็แล้วแต่ดอก
บ่มีบ่มีครับ
อืมแล้วแต่ FC
ครับ
คอยมันถือกเถอะ
อืม
ครับ
งวดนี้
เอาพร้อมแล้วไปบัดนี้
โอ้ FC ว่าทาโดนแล้วอย่าลีล่าหลาย
พร้อมไปพี่น้องพร้อมไป
เฮ็ดมือเฮ็ดมือก่อนเฮ็ดมือ
สั้น
เฮ็ดมือก่อนบ่
ก่อนแน่ตัวแรกนี่หยัง
เอา
บุ้ยอิหยังล่ะบัดนี้ฮะ
ห้า
ห้า
นี่แหละครับ นี่แหละครับ
ทางนี้
ห้า
ตัวแรกครับ
น้ำทางนี้น้ำ
ทางนี้น้ำ
ตัวแรก
ตัวแรกตัวแรก
ตัวแรก
ตัวแรกนะครับ
สันเว้าบ่ออกได้เฮ็ดมือเอาเด้อพี่น้อง
อย่าสั่นพี่น้องอย่าสั่น
บอกบ่ออกเลยครับบอกแห้งบ่ได้ ตัวสองครับ
แอบ
ศูนย์บ่
ศูนย์
ศูนย์
ห้าศูนย์ครับพี่น้องเพิ่นให้ห้าศูนย์เมื่อเช้านี่
เออ ค่ะ
ห้าศูนย์ตัว
ค่ะ
ห้าศูนย์
เดียว
ครับ
ตัวเดียว
ห้าศูนย์ตัวเดียวเลยครับ
เม็ดเดียว
ห้าศูนย์ค่ะ
เม็ดเดียวห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ
เขียนเอาตัว
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเท่านี้เด้อพี่น้องห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวเดียวหางเดียว
เสียงรถ
ชัดว่าบันตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเอ้ารถกันมาพอดีพี่น้อง
ยาวยาวเลยรถ
ไปโยใส่รถกันน้ำผู้คอย
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะเม็ดเดียว
ครับ
แมนบอค่ะที่เพิ่นบอก
แมนครับแมนมันโทรมาให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
แต่ว่าตัวตรงที่เพิ่นให้ตัวใด
ห้าศูนย์ครับตรงๆเลย
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ตรง
อย่าลืมกลับนำครึ่งวันก่อนเพิ่นให้มาหกศูนย์เด้อค่ะ FC
ครับ
แต่ว่ามันก็ออกศูนย์หกเนาะอันนี้ก็เพิ่นให้มาห้าศูนย์
แมน ครับ
เฮาก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็เอาทั้งเครื่องตารางไว้พร้อม ส่วนเลขมากเลขชอบส่วนตัวของลุงโศกไส้ก็คือ
สองหกหกสองนะครับ
ก็มีแค่นี้
ครับ
เนาะค่ะอ่ะ
ตัวกันก็คือสองหกเนาะ
นี่ละมีแค่นี้ละ
ครับผม
FC บ่หลาย
สามตัวเพิ่นบ่ให้บ่ค่ะ
เป็นบ่ไห้ครับ มันจะสองตัวครับ
ตอนยังว่าเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ๆเม็ดเดียวเม็ดเดียวห้าศูนย์ที
ลับมีที่มา
อันนี้ก็เพิ่นโทรมาให้หมาดๆเมื่อเช้านี้เลยเนาะ
กันนี่เพิ่นสองหกว่าสั่น
แมนครับ เพิ่นกับโทษตามนัด
เพิ่นกันคืออันนั้นเลขเพิ่นเลขชอบของเสียเอ็นของ
ตามเพิ่นบอกไว้แล้วครับ
เพิ่นนัด
อัน
เพิ่นว่าจั่งใดก่อสโลแกนน่ะ
โชคชัย
รับมีที่มา แต่ไม่มีที่ไปออกอย่างเดียวนะครับ
มีที่มาแต่บ่มีที่ไป
ครับออก
มีแต่ออกกันบ่โชคชัย
ครับผม
ออกอย่างเดียว
ครับ
ตัวใดก็ค่ะ
ห้าศูนย์นะครับ มาแล้วห้าศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
ย้ำอีกในโชคชัย
ครับห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ
อ่ะ โอ้คือบ่บ่เขียนกลับให้แหน่เพิ่นสิว่าบ่ถูก
อ้าวยกเลย บ่
จ้า
ครับอยู่ที่นี้
กลับให้เพิ่นแหน่
ย่านย่านพี่น้องบ่กลับติ
แม่นย่านเพิ่นบ่กลับ
เอากลับให้แน่กัน
ห้าศูนย์บ่ตัวตรง
ครับหาศูนย์ครับ
นางเจียพี่น้องสิซื้อสิได้ติ
ได้ยินกันชัดไหมคะ
ห้าศูนย์กับหยังบัด
ผู้ขาที่มือที่คือกันเนาะเห็นบ่ครับ
ติดกันอยู่เลขศูนย์
ตัวกันสองหกอย่าลืมกลับตัวเลขได้สองหก
เอาเลยเนาะ
นางเจียยกเป็นรอบๆเลยครับใช่
เอานะครับ แคปหน้าจอเลยครับพี่น้องห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวตัวตัวร่องกับสองหกหกสองนะครับ ตัวร่องเป็นเลขมัก
เลขชอบ
เลขมักเลขสอบนะครับ
เสียงทางนั้นสั่ง
แต่ตัวเพิ่นให้ห้าศูนย์เม็ดเดียวนะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์น้ำกันนะครับ
มื้อแรงกะบ่แน่เด้อต้องรอเล่าเพื่อเล่าฝันดีฝันเด็ดได้เลขไปแล้ว ฝันย้ำอีกละ
ติดตามเด้รอติดตามไปเนาะ
มืดบ่ล่ะพี่น้อง
ที่บอ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
ตัวกันคือสองหกหกสองตัวกันนี่เป็นเลขมักเลขชอบของโศกใช่
ครับเลขมักเลขสอบเลขฝันของผมเองครับ
รับมีที่มาเม็ดเดียวก็คือหาศูนย์
ครับ
ตัวตรงๆ
แมน
ค่ะ เอาชัดเจน
โอเคแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ได้
รับมีที่มาห้าศูนย์ศูนย์ห้าเลขชอบสองหกหกสองเอาชัดบ่แบบนี้ได้บ่
ได้
บ่ชัดบ่ครับ
โอเค
รับมีที่มาคือหาศูนย์ศูนย์หาด้อค่ะ ส่วนสองหกหกสองนี่เลขชอบ ลุงโชคชัยเพิ่นบ่ได้เขียนเนาะว่าเออก็สิว่า
ลอตเตอรี่ลังยาวๆมาแล้วบาทนี่เอา
เอาพี่น้อง มักชอบก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่เพิ่นมาล่อแล้ว
รอแล้วสองสามแผงแล้วพี่น้อง